นี่วันนี้เราจะมากินข้าว เอ่อ มันเรียกว่าอะไรก็ยังไม่รู้เลย มันคือ ใครใครใครนะ มันคืออาหารไต้หวัน ที่แบบมันอารมณ์เหมือนแบบ คิมบับของเกาหลี แต่ว่าอร่อยกว่านะ
มันหวาน
ใช่ มันหวาน มันทำจากข้าว ไรซ์เบอร์รี่ แล้วก็มี
โอ้ยท้อง
หมูย่างไต้หวัน มีไข่ มีหมูกรอบเหรอ อะไรกรอบๆไม่รู้ ไม่รู้ว่าใช่หมูกรอบหรือเปล่า แต่มันกรอบๆแล้วก็เออเออเออ
เหมือนเบคอนกรอบเลยแต่ไม่ใช่เบคอน เหมือนหนังหมูกรอบอะ
แล้วก็มีผัก แล้วก็มีสาหร่าย มันคือ ฟ่านถวนข้าวห่อไต้หวัน นั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะให้ทุกคนดู มันอร่อยมากเลย ถึงดูแล้วมันเหมือนจะก้อนเล็กนิดเดียว แต่มันอิ่มมากเลยนะ หน้าตาเป็นแบบนี้ มีไส้ข้างใน ทุกคนรู้จักไหม ลองไป หาซื้อกินดู ฟ่านถวน ฟอฟัน ไม้เอก สระอานอหนู ทอถุง วอแหวน นอหนู มันแบบ is the best เลยทุกคน คือหลังจากที่ได้ค้นพบมันแล้วก็ ก็รักมากอยากหอมแก้ม ข้าวต้มมัดชัดๆ มันไม่ใช่ข้าวต้มมัด <laughs> มันไม่ใช่ข้าวต้มมัดทุกคน